สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปุ๋ยนมสดกันอ่าผักมันจะได้กรอบหวานครับผมอ่าประโยชน์ของปุ๋ยนมสดมีมากมายเลยแหละ ฮอร์โมนนมสดคือการเอานมสดมาหมักด้วยจุลินทรีย์เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายทั้งยังเติมน้ำตาลลงไปเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์และป้องกันการเน่าเสียอันนี้ผมอ่านแล้วนะครับ เมื่อนำเมื่อเมื่อเรานำไปใช้พืชก็สามารถนำธาตุอาหารที่อยู่ในฮอร์โมนนมสด ไปใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตด้วย มันกูดมันกูดเลยนะอ่าน้องมี่ใส่เลยใส่นมสดแล้วคะ
ขอทิชชู่นะคะ
ใส่ช่วยด้วยเหรอคะ อ่าน้องมี่ใส่นมสดเข้าไป อ่าทำเองที่บ้านนะครับ ใส่นมสดเข้าไป
หรือว่าทำนอกบ้านก็ได้เพื่อความสะอาด
นมสดสอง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 กล่อง สองกล่อง ต่อไปก็ด้วยตามด้วยนมเปรี้ยว
ใส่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 
อ่า อ่าตามด้วยนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวในเซเว่นอีเลฟเว่นมี
หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นจุลินทรีย์
ก็คือนมเปรี้ยวนั่นแหละค่ะใส่เลยค่ะ ใส่นมเปรี้ยวเข้าไป นมเปรี้ยวหนึ่งขวดเล็ก อืม
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อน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 โต๊ะช้อนนี้นะ นี่ เป็นอาหารของจุลินทรีย์
เสร็จแล้วเลยค่ะ
ใช่ อันนี้เราจะทิ้งไว้หนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะหนึ่งอาทิตย์ คือเอาใส่ขวดไว้ใส่ขวดแล้วก็เปิดเปิดฝาขวดทุกวันนะถ้าถ้าถ้าเราไม่ปิดฝาขวดเลยมันจะระเบิดเห็นนะเราจะเอาใส่ขวดก่อนเอาปิด stop ไปก่อนแม่แมว stop ปับ นี่ นี่เราใส่ นะเทใส่ขวด มันจะได้ไม่หกไงถ้ามีแบบเนี้ย
แต่ระวังหกด้วยนะถ้าทำในบ้าน
ใช่ทำเล่นกับลูกที่บ้านเลยครับ
เขย่าข้างล่างก่อนแล้วค่อยเทน้ำตาลนมสด
อ่า ทำกับเด็กที่บ้านนะเอาไป
บอกให้เขย่า
อ่ารดใส่ผักผักบุ้ง ผักบุ้งหรือผักกาดที่เราทำทำทำปลูกหลังบ้านนะ มันไม่ได้กูดนะ ผักมันกรอบผมลองผมลองไปแล้วผักผักกรอบจริง จากนั้นเราก็เขย่าขวด เขย่า อืม
ปุ๋ยเปลือกไข่พาร์ทที่แล้ว
อืม นี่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 แล้วก็เขย่าอันนี้เขย่าครับเขย่า คือปุ๋ยนมสดนะครับปุ๋ยนมสด เหมาะสำหรับพืชทางใบนะครับผักผักกาดผักชีผักบุ้งเนี่ยเขาท่าเลยแหละ เอาไว้หนึ่งอาทิตย์ เขย่าเขย่า จึงจึงอันนี้น้องมี่พาพาน้องมี่ทำน้องมี่ชอบสายฮาพาเพลิน สายฮาพาเพลินทำ แน่ปุ๋ยนมสด เวลาไปใช้งานก็ หลังจากวันวันที่แปดใช่ป่ะ ก็ประมาณสัก เวลาใส่มันใส่ไม่เยอะนะประมาณนี้ นมสดเนี่ยประมาณถ้าถ้าเป็นนมขวดเล็กก็ประมาณนี้ ใส่กับไอ เอาเป็นรสอ่ะ ใส่ถังก็ได้ ลดลดลดผักเรา บริกูดเลยลองแล้ว โอเคครับ
ต้องปิดฝาให้สนิทนะ เพราะมันเป็นแก๊สต้องเปิดปิดเปิดปิดทุกวัน
เปิดปิดทุกวันนะครับก็คือคืออันเนี้ยคือเวลาเราเก็บไว้อะมันมันเน่ามัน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 จะเป็นแก๊สมันจะให้ทำให้ระเบิดได้ฉะนั้นเราต้องเปิดอ่าเปิดฝาแง้มๆนึงหรือว่าเราจะมาเปิดเอง ทุกวันก็ได้แล้ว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  แล้วแต่นะ แต่เพราะว่าเปิดเปิดแง้มๆไว้นิดนึงก็ก็ยังดีอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องปิดสนิทอ่ะประมาณนี้
แต่ลิชชี่ก็ใส่ชุดกัน
เอาไปเอาเอาไปตากแดดไว้ เจ็ดวันวันที่แปดก็เอามาใช้ได้เลย ผมลองแล้วกรอบกรอบกรอบจริงนะผักบุ้ง ได้ผลเลยแหละดีดีมากบริโกดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ